Loki ก็เป็นซีรีส์ล่าสุดจากเอ่อช่อง Disney Plus
ขอเบรกหน่อยคือเราไม่
อืม
spoil
ไม่ spoil
ผมดูถึงตอนสอง
ผมดูถึงตอนสาม
เออ คุณโป้งดูถึงตอนไหนเอ่ย
ตอน สอง เหมือนกันครับ อืม
โอเคครับ
ฮะก็เราไม่ spoil พล็อตแต่ว่าเอ่อ spoil ความหมายถึงว่าบอกความรู้สึกแล้วกันที่ดู
อืม
ได้ ๆ พี่
คือมันเป็นมันเป็นซีรีส์ที่แบบเป็นแนวไซไฟผจญภัยอ่ะ
อืม
ซึ่งทำออกมาโคตรสนุกเลยอะสำหรับผมอ่ะ
อืม
อืม
เออคุณโป้ว่าไงสนุกไหมฮะ
จริง จริง จริงพี่สนุกมาก ถ้าเทียบกัน สาม เรื่อง อะไรนะ WandaVision
เออ
เอ่อ อะไรนะ Falcon Winter Soldier แล้วก็ Loki อะ ผมว่าเรื่องเนี้ยแบบปังสุดอะ
อืม
ถ้า ถ้าเอาในแง่ของซีรีส์ อ่า มินิซีรีส์ของ Marvel อะ
มันสนุกตื่นเต้นและน่าติดตามแบบ
ใช่ คือ
เออ
คือ คือ คือไอ้ WandaVision เนี่ยเราแบบ เฮ้ย ตอนต่อไปมันจะเป็นยังไง ไอ้เรื่องนี้คือแบบ
อืม
โอ้โฮ กูไม่ไหวแล้ว อาทิตย์หน้าเมื่อไหร่จะมา อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นฟีลลิงอย่างนั้นเลยอะพี่
อืม
ไอไอช็อตตัดจบของ
อืม
episode หนึ่งกับ episode สองเนี่ย
อืม
มันมันทิ้งแบบ cliffhanger ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ ๆ
อืม
ไอแต่ละ episode ของมันอ่ะเอออืมคุณแจ็คเป็นไงฮะความรู้สึกโลกิ
ชอบ
อืม
แต่คือยังสรุปไม่ได้ไง คือจะบอกว่าในเรื่องสามเรื่องนั้นน่ะ
อ่า
ก็ต้องยอมรับว่าโลกิมันมีแบบ energy ที่ดีกว่าสองเรื่องนั้น
แต่โดยโดยแบบพล็อตใหญ่ยังไม่รู้ไง
ครับ
โดยพล็อตใหญ่ยังบอกไม่ได้ว่ามันเป็นยังไง
อ๋ออืม
แต่คือ
เออ
คือยอม
เข้าใจ ๆ
คือยอมรับว่าสองตอนแรกอะ ถ้าสมมติเอาสองตอนแรกของทุกเรื่องมาเรียงกันน่ะ
อ่ะฮะ
โลกินี่คือถือว่าแบบพีคตั้งแต่แรกได้เลย
อืม
ไม่ต้องเกริ่น
ใช่
ใช่ๆ
อะไรเยอะ คือเข้า เข้าสู่ประเด็นที่แบบ
เออ
เป็นเรื่องราวแบบบันเทิงได้เลยอะ
แล้วคุณทอมฮิดเดอร์คุณทอมฮิดเดิลตันฮิดเดิลตันเขาก็ได้เล่นเต็มเหมือนกันนะ
อืม
โอ้โหคือ
ใช่ ๆ
คือรู้สึกว่า
<coughs> ตอบโจทย์แฟนๆมากๆอ่ะ
คุณรู้สึกว่าตัวละครโลกิเนี่ย
อืม
ตอนที่เขาได้จากไปในจักรวาลหนังอะ
เออ
อืม
มันน่าเสียดายมากเลยนะ เพราะตัวละครเขามีเสน่ห์มาก
จริง
ใช่
แล้ว แล้วการที่ได้มาอยู่ในซีรีส์เนี้ย
ใช่
แล้วจัดเต็มเป็นของตัวเองแบบ
ใช่
เออ
อืม
โชว์ของตัวเองอะ โอ้โห โคตรสนุกเลย เป็นตัวละครที่ดีมาก
โคตรโคตรโคตรจะเสียดายด้วยอะ แบบ คือแบบ คือตอนในที่ เขาเรียกอะไรอะ อยู่ในจักรวาลหลัก เอ็ม ซี ยู อะ
อืม
มันไม่ได้ปล่อยของขนาดนี้อะพี่ นึกออกเปล่า
จริงจริงจริง
อันนี้แบบเรื่องราวปูมหลังความรู้สึกอารมณ์ตัวละครในความ
เออ อืม
อืม
มันความเท่ความสามารถอะไรโผล่มาหมด
ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้อะไรอะ คือ คือพยายามไม่สปอยล์อะ แต่คุณแจ็คกับพี่แทนน่าจะนึกออก
อืม
ไอ้ที่มันถามความรู้สึกของ Loki อะ ในตอน
เออ
ตอน ตอน หนึ่งอะพี่นึกออกเปล่า
โอ้
เออ ผมแบบ เฮ้ย เราไม่เคยเห็นโมเมนต์นี้มาก่อนเลยเว้ยของ Loki อะไรอย่างเงี้ย
ไอ ไอโมเมนต์เนี้ยคุณโป้งผมชมคนเขียนบทอย่างมาก
เออ
อืม
ใช่ ๆ
คือ คืออันนี้มัน spoil ไม่ ไม่ spoil หรอก คือเอาง่ายๆว่าเราดูโลกิเวอร์ชัน เวอร์ชันหนังอะ เราเราแบบอินกับตัวละครเขามาแล้วไง
อืม
เออ
ครับ
แต่คือโลกิเวอร์ชันซีรีส์มันเหมือนมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่มันยังไม่ไปถึงจุดนั้นน่ะ
อืม
อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วมันแล้วมันแล้วมันเหมือนกับว่า
ใช่ ๆ ๆ
ตอนที่ผมดูตอนแรก ผมมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่ได้อิน เราต้องมาเริ่มใหม่กับโลกิตัวใหม่หรอ
อืม
อืม
เหมือนกับก็กูอินกับโลกิในหนังไปแล้วอะ
อืม
แต่คือไอคนเขียนบทอะ
อืม
ผมรู้สึกว่าเนี่ยคือคนเขียนบทระดับแบบมืออาชีพอะ
เออ
ที่อยู่ดีก็แบบมีซีนแค่ซีนเดียวภายในห้าหรือสิบนาทีอะ
อืม
ที่สามารถทำให้โลกิในซีรีส์อ่ะ
อืม
เออ
ซ้อนทับกับเวอร์ชันหนังได้แล้วอ่ะ
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเจ๋งมากผมชอบซีนนี้ตรงนี้
อืม
คือ
ครับ
พล็อตพล็อตคร่าวๆสำหรับคนที่ยังยังไม่ได้ดูแล้วอยากดูนะฮะก็คือว่าไอ้มันจะมีช็อตหนึ่งใน
ครับ
Avenger Endgame หรือว่า Infinity War นะ
อืม
ที่มันย้อนเวลากลับไป
อ่า Avengers ธรรมดาพี่ อ๋อ ๆเอ่อ
Avenger
อิ อ่า Endgame
Infinity War อันที่สอง Endgame
อ่ามันย้อนเวลากลับ ไป
Endgame Endgame Endgame
กลับไปโผล่ใน Avenger ภาคแรก
อืม
แล้วก็เป็นโลกิที่กำลังกำลังสู้แพ้แล้วอ่ะแล้วโดนโดนจับใส่กุญแจมืออยู่ในไอ้
อืม ๆใช่
Avenger ภาคแรกอ่ะ
อืม
แล้วแบบ
ครับ ๆ
ผลสืบเนื่องจากการที่มันย้อนเวลากลับไปไปไปทำประลงชงเช้งแล้วก็ไอ้ก้อน
อืม
อืม
Tesseract ที่แบบเอ่อทำให้เดินทางข้ามมิติกาลเวลาได้
อืม
ก็หลุดกระเด็นไปไปไปที่ตรงตรงหน้าตีนของโลกิ
อืม
อืม
แล้วมันก็เลยแบบรีบหยิบมาเลยเว้ยแล้วก็หายปุ๊บเข้าไปแล้วก็ไม่รู้หายไปไหน
อืม
อ๋อหมายถึงว่าในผมจำไม่ได้ใน Endgame คือหายไปเลยใช่ไหมไม่ได้เล่าต่อ
หายไปเลย
ใช่ๆ
ไม่เล่าต่อแล้ว
อ๋อโอเค
ๆไม่ได้เล่าต่อ
เออซึ่งมันก็มาเฉลยในซีรีส์นี้แหละว่าหายไปไหน
อืมอืม
ใช่
ก็มาโผล่อีกทีปรากฏว่ามาโผล่ในคล้ายๆเป็นอย่างกับหน่วยงานราชการอะ
อืม <chuckles>
คือเหมือนไป
ผมนึกถึง ผมนึกถึงไอ้นี่พี่แทน
ถ้าเป็นเมืองไทยต้องต้องแบบเออสำนักงานการเวลาแห่งชาติอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็ชื่อตัวย่อก็จะเป็นสกวสกวชอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออซึ่งในเรื่องนี้มันเป็น
นึกนึกถึง
ที วี เอ เว้ยเป็น Time อะไรนะ
Time Variance Authority
Time Time Variant เอออะไรอย่างเงี้ยคุณโป้ว่าไงนะฮะ
เอออะไรประมาณนั้น
เออ
อ๋อ ผมจะบอกว่า ไอ้ ไอ้หน่วยงานเนี้ยผมนึกถึงโดเรม่อนอะพี่
อ๋อหน่วยงานการเวลานะตำรวจการเวลา
นึกออกเปล่า ไอ้ เออไอ้ ไอ้ตำรวจกาลเวลาในโดเรม่อนอะประมาณนั้นแหละ
เออเออใช่ใช่
<chuckles>
เฮ้ยหรือว่าเขาเอามาจากโดเรมอนวะ
เอ้ยพล็อตนี้ผมไม่รู้อ่ะของโดราเอมอนนะ
เออไม่แน่
ไม่โดเรมอนนะพี่เวลามันข้ามกาลเวลามาแล้วมันมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยมัน
อืม
เออ
ชอบมีตำรวจกาลเวลา
อืม
ใช่ ๆ อย่างตอนไอ้เนี่ยพี่ Pisuke อะ ตอนดัง ๆ ของโดเรม่อนที่มันเป็นตอนยาวอะ
อ่ะฮะ
เนี่ย เนี่ยก็มีตำรวจกาลเวลาโผล่มาเหมือนกัน
ก็คือคอนเซปต์นี้เลยก็คือว่าไอ้หน่วยงาน
ใช่
ใช่ๆ
ที วีเอ เนี่ยมีหน้าที่คอยรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยของกาลเวลา
อืม
อยากให้มีใครเที่ยวไปย้อนไปทำมั่วทำนู่นทำนี่อะไรก็จะมีส่งตำรวจไปแล้วก็ไปจัดการแก้ไขไทม์ไลน์ให้มันกลับเป็นปกติอะไรเงี้ยเออแล้วก็เนี่ยก็คือเป็นโลกี้ถูกหน่วยงานนี้จับไป
ใช่ อืม
อืม
แล้วก็ไปเจอแบบระดับผู้บริหารคนหนึ่งอ่ะ
อืม
ซึ่งแสดงโดยคุณโอเว่นวิลสัน
อือฮึ
อืม
ซึ่งผมชอบ character นี้มากเลยนะ
ใช่
อืม
character โคตรดีอ่ะเออ
มันเป็น character ที่แบบสามารถเป็นคู่หูกับโลกิได้อย่างดี
ใช่แล้วแบบจะชอบมีฉากแบบเออคือแอคชั่นอันนี้ก็มันมากนะแต่ไอ้บทที่จะแบบนั่งคุยกันทีละสิบนาทีอ่ะ
อืม
มันก็คุยกันโคตรสนุกเลยอ่ะ
คุยสนุกคุยสนุก
อืม
จริง ๆ
ก็เนี่ยก็เลยเลยชอบมากแล้วก็คุณโอเว่นวิลสันก็เหมือนเป็นเป็น boss ที่แบบ assign งานให้โลกี้บอกว่าเจ้าเนี่ยหลุดมาจากการเวทไอ้ไทม์ไลน์ปกติของเจ้าแล้วนะ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเจ้าอยากจะมาทำงานอยู่ที่เนี่ยเออก็เดี๋ยวจัด mission ต่างๆให้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
เราต้องการความสามารถของโลกี้ตัวนี้เพื่อไปทำอะไรบางอย่าง
อืม
อืมใช่
เออ
อือ ๆ ๆ
แล้วถ้าไม่ยอมทำคือมันจะ concept เดียวกับแบบเหมือนพวก Suicide Squad อ่ะ
อืม
คือตัวร้ายสามารถมาทำดีไถ่บาปได้
อืม
อืม
ถ้าไม่ยอมทำก็แบบเดี๋ยวจับไปเข้าคุกซะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยสุดท้ายโลกี้ต้องมายอมให้ความร่วมมือ
อืม
อ่าใช่
เออประมาณนั้นแล้วก็ ทุกคนชอบกันหมดสนุกมากก็ไปติดตามกันนะแล้วก็เดี๋ยวพอพล็อตมันไปไกลๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดตอน
ชอบชอบ ครับ
Loki special อะไรอย่างนี้สักทีหนึ่ง
ได้
แล้วคุยแบบคุย spoil
ได้
เออฮะโอเคงั้นมีใครจะพูดอะไรเกี่ยวกับโลกิอีกไหม
นี่ครับ
ก็ผมรู้สึกว่าบางทีนะ ไอ้หนังมาเวลที่มันแบบจักรวาลมันเริ่มใหญ่โตมากเกินไปอ่ะ
อืม
การที่มันกลายมาเป็นในเวอร์ชั่นแบบซีรีส์เนี่ย มันกลับรู้สึกว่าดูดีกว่าด้วยนะ
อืม
มัน
ไม่ไม่หมายถึงว่ามันทำให้เราค่อยๆติดตามเรื่องราวได้มากกว่าที่ต้องไปรอแบบสรุปนานๆทีมาเรื่องนึง
ใช่
แล้วก็แบบต้องมานั่งจับโยงเอาเองอะไรเงี้ย
เออ แล้วบางทีพล็อตเราก็ไม่ได้เขาเรียกเขาเรียกเรียกว่าไงคือพล็อตเนี่ยไม่ใช่จุดหลักจุดหลักคือเสน่ห์
อืม
อืม
ตัวละครที่เราได้
ใช่ใช่
hang out กับมันน่ะ
ใช่ๆ
อืม
อืม
เออซึ่งอันเนี้ยได้ hang out กับโลกิแบบเต็มๆ
คือตอนเนี้ย ไอซีรีส์มาเวลเนี่ย ไอคุณโลกิ ไอคุณแวนด้าวิชั่น แล้วก็ฟอลคอนกับไอ
ฟอลคอน
อืม
วินเทอร์โซเยอร์เออ
Winter Soldier
อันเนี้ยคือขโมยซีนตัวหลักได้แล้วนะ
ใช่คือกลายว่าผูกพันกับไอตัวที่เรานั่งดูเป็นสิบชั่วโมงอะมากกว่า
อืม
ใช่
แบบอาจจะไม่ใช่มากกว่าแต่แบบคือพอๆกับทอพอๆกับตันอะไรอย่างนี้แล้วอะเออ
แล้วก็
ใช่ ๆ
ในแง่แบบธุรกิจอะผมรู้สึกว่าเออดิสนีย์มาเวลกับดิสนีย์มาถูกทาง เพราะว่าหลายๆคนจะชอบถามกันไงว่าถ้าตัวหลักอะอย่างทอหรือว่ากัปตันอเมริกาสไปเดอร์แมนไม่อยู่อย่างเงี้ย
อืม
เออ
มันจะมีอะไรที่ดึงดูดคนอะ
อ่าฮะ
คือโอเคเขาก็เลยไม่แบบปล่อยเรื่องใหญ่มา
เออ
เอาซีรีส์มาก่อน
อ่าฮะ
แล้วเนี่ยคือซีรีส์มันทำให้เรากลับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอตัว top top เราไม่ต้องไปอินกับตัว top มากก็ได้นี่หว่า
เออ
ตัวรองนี่ก็เจ๋งนี่หว่าอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
เออ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดูอีกว่าจะ tie-in กับเวอร์ชั่นหนังล็อตใหม่ยังไงบ้าง
ใช่ใช่ครับ
เออไดโนเสาร์คอยาวแต่พวกเราคุยยาวไดโนเสาร์คอยาว